ơi ủa à Thomasiano 2 muôi ồ ồ đó đó đâu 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 đâu

เวลาต่อยมันเล็กกว่าเขาอ๋อมันก็เลยประกาศเป็นเหี่ยวปลายไปว่าเออเสียเปรี่ยนทางประทัดเสียเปรี่ยนทางไม่ใช่ปอดเล็กไม่ขนาดนั้นไม่ใช่นะืไม่ก็คือช่วงก่อนเด็กเด็กเขาส่วนมากอยู่กับจ่าชานด้วยเวลาวิ่งเวลามันก็ไม่สบาอยู่นี่จะอยู่นี่จะซ้อมซ้อมเด้ยอย่างว่ายังไงเจอคู่ชกวันทีตัวมันใหญ่พอปะทะไปปะทะมาแล้วเราใช่ครับเพราะว่าเขาคู่ชกมันจะใหญ่กว่ไม่อยู่กับเฮียกี่ป้ายนะครับชานยิ้ นานแล้ว 2, ครับนานแล้วสองสามปีัสามปีครับแต่ว่าส่วนมากเด็กเขาติดเรียนเนี้ยมากด็กติดเรียน